สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TechChill กับผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับรายการในตอนนี้เป็นรายการตอนพิเศษเพราะเรามาอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นงานเปิดตัวกล้องฟูจินะฮะก็จะเป็น Fuji X-Pro2 นะครับ Fuji X X Seventy แล้วก็ Fuji X-E two s ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้มีความพิเศษมีความโดดเด่นโดยเฉพาะตัว X-Pro2 ที่เป็นกล้องที่หลายๆคนรอมานานเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในงานเนี่ยนะฮะจะมีอะไรกันบ้างและงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานพิเศษจริงๆ เพราะว่าเป็นการฉลองครบรอบ ห้า ปีของ X Series ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ในมือผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง Fuji X-Pro2 กล้องที่หลายๆคนรอ เพราะว่าระยะเวลาระหว่างตัว X-Pro วัน กับ X-Pro ทู เนี่ยห่างกันถึง สี่ ปีเลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกว่าทาง Fujifilm ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะว่าตัว X-Pro ทู ที่ออกมาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนกับ X-Pro วัน แต่ว่ามีหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างไปรวมถึงว่าฟังก์ชันหรือว่าไส้ในที่ใส่มาให้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวเริ่มจากด้านนอกกันก่อนเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับตัว X-Pro วัน เลย แต่ว่าด้านบนจะมีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าตัวปุ่ม ไอ เอส โอ เนี่ยนะฮะจะใช้เป็นลักษณะของกล้องแบบดีไซน์คลาสสิกนะครับ ก็คือใช้ยกแล้วก็หมุนเอานะฮะกับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยหน้าจอใหญ่ขึ้น ปุ่มทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ทางขวามือ แล้วก็มีจอยสติ๊กมาให้ด้วย ส่วนเรื่องของความเร็วโฟกัสก็ต้องบอกว่าเร็วขึ้นจริงๆ อยากให้ได้ลองจับ แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเจ้าตัว X-Pro ทู เนี่ยมีรีวิวเต็มๆให้แน่นอนครับ เลนส์อีกหนึ่งตัวที่ได้รับความสนใจมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วง Touch and Try ตรงนี้ในงานเนี่ยนะครับ คนสนใจเจ้าเลนส์ตัวนี้กันมากก็คือเจ้าเลนส์ร้อยสี่ร้อย ซึ่งเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ super telephoto ตัวแรกของฟูจินะฮะที่ออกมาให้ช่วงขนาดนี้ สี่ร้อย คูณเข้าไปอีก หนึ่งจุดห้า เนี่ยถ่ายนกถ่ายรถแข่งสบายๆ น้ำหนักของตัวเลนส์เนี่ยนะฮะตามสเปคบอกว่ามัน หนึ่งจุดสี่ กิโล แต่ว่าพอจับถือจริงๆ หรือว่าอย่างตอนนี้ผมใส่กับตัว X-Pro ทู ก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้ำหนักมัน เยอะหรือว่ามันไม่ balance กับตัวกล้องนะครับยังสามารถจับถือหรือว่ายกถ่ายได้สบายรวมถึงเรื่องของระบบการสั่นแล้วก็ตัวเลนส์ตัวนี้เป็น linear motor ด้วยนะฮะก็จะมีความเร็วในการโฟกัสค่อนข้างสูงแล้วก็เวลาที่โฟกัสเนี่ยเงียบเลยทีเดียวนะครับเท่าที่ได้ทดสอบลองดูเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าแตะมาแตะมาเหมือนกันนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงไปดูกันครับว่าเจ้าตัวร้อยสี่ร้อยเนี่ยมันทำภาพออกมายังไงได้นะครับแต่ตอนนี้ไปดูตัวอื่นกันก่อนครับ ในส่วนของตู้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Product Design ตั้งแต่จาก X-Pro วันนะฮะแล้วก็ แสดงให้เห็นว่าทางฟูจิเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีกระบวนการคิดยังไงบ้างกว่าที่จะได้มาเป็นเจ้า X-Pro ทู ที่มีการเปิดตัวในงานนี้ตัว X-Pro วัน ตัวแรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็น X series ตัวแรกเนี่ยมันก็มีหลายๆจุดที่ว่ามันยังสามารถที่จะพัฒนาต่อเนื่องเพิ่มขึ้นมาได้อย่าง step ที่สองที่ฟูจิปรับแก้มาก็คือในเรื่องของ diopter หรือว่าช่องมองภาพนะครับใน step ที่สองเนี่ยเขาก็เพิ่มเรื่องของการปรับ adjust สายตาเพิ่มขึ้นมาให้กับ step ที่สาม step ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปรับชดเชยแสงเรื่องของปุ่ม control ต่างๆก็มีการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็มาในส่วนของการ control นะครับจนเป็นตัว X-Pro ทู ที่การ control ทุกอย่างเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวมากเท่าที่ได้ลองจับตัวจริงเนี่ยการ control ตัวกล้องทำได้ง่ายแล้วก็ก็มีปุ่มจอยสติ๊กมาให้ด้านหลังด้วยซึ่ง ก็ต้องบอกว่าจาก X-Pro วัน มาเป็น X-Pro ทู เนี่ยฟูจิคิดเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่า นึกจะออกก็ออกเพราะว่าระยะเวลาในการสี่ปีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า improve มาเยอะจนรู้สึกว่ามันเป็นกล้องอีก generation หนึ่งจริงๆในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ยนะครับใครที่ถ่าย street บ่อยๆหรือชอบสไตล์กล้องที่เป็น Range Finder อยู่เนี่ย X-Pro ทู ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ
そうですか。来るときに連絡すりゃいいよね。
ได้รับความสนใจมากๆ เพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยพลิกอีกหนึ่งโฉมหน้าของ premium compact จากฟูจิเลยทีเดียวคือตัวกล้องนะฮะตัวไม่ใหญ่มาก อันนี้เนี่ยตัวในมือผมเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มีตัวเคสนะฮะและเคสเนี่ยก็จะมีตัว grip ด้วย รวมถึงว่าเขามีตัว viewfinder มาให้ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยนะครับจุดเด่นของเขาก็คือว่ามันเป็นกล้องที่เป็น touch screen คือเป็นหน้าจอสัมผัสนะฮะและการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคล่องตัวมากๆเซ็นเซอร์ของกล้องจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็น เอ พี เอส ซี นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เลยเมื่อเทียบกับตัวขนาดของตัวกล้องเองนะฮะแล้วก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยราคาเปิดตัวก็ไม่แพงนะฮะเรียกว่าถ้าใครที่มองหากล้องตัวที่สองหรือว่าใครที่ชอบถ่าย street นะครับพกกล้องตัวเล็กๆไปถ่ายง่ายๆเนี่ยนะฮะเจ้าตัว X70 เนี่ยน่าสนใจรวมถึงเจ้ากล้อง X70 ตัวนี้เนี่ยนะครับหน้าจอของมันเนี่ยสามารถที่จะพลิกขึ้นมาเป็นเซลฟี่ได้เพราะฉะนั้นขาเซลฟี่เนี่ยนะครับพลาดไม่ได้ครับกับตัว Fuji X70 ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นงานเปิดตัวกล้อง Fuji X-Pro2 Fuji X70 แล้วก็ Fuji X E ทู เอส แต่ต้องบอกว่าในงานจริงๆแล้วมีอะไรเยอะมากมีสิ่งของนู้นนั่นนี่ให้ดูรวมถึงเทคนิคต่างๆในการคิดในการพัฒนากว่าจะได้ออกมาเป็นกล้องที่เราใช้กันรวมถึงในงานยังมีส่วนที่เป็นแกลเลอรี่นะฮะซึ่งน่าเสียดายว่าเจ้าส่วนแกลเลอรี่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายทำได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพถ่ายแต่ที่เข้าไปแอบดูมาเนี่ยนะครับก็มีความภาคภูมิใจเลยแหละว่าในแกลเลอรี่นี้เนี่ยนะฮะมีภาพถ่ายของช่างภาพชาวไทยด้วยเป็น ex photographer เมืองไทยเนี่ยนะครับแสดงอยู่ในแกลเลอรี่เหมือนกันแล้วก็ปริ้นออกมาอย่างสวยงามส่วนใครที่อยากจะดูรายละเอียดลึกๆของกล้อง X-Pro2 X70 แล้วก็ X E ทู เอส นะฮะอดใจรอนิดหนึ่งรายการ TechChill มีทำรีวิวให้ชมกันแน่นอนขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ TechChill ในตอนนี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ